ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ ซึ่งเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลแห่งแรกของประเทศไทย และก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของศูนย์ปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่อนาคตนะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า ไอ ที ซี ด้านเทคโนโลยีรีไซเคิลและนวัตกรรมวัตถุดิบของกระทรวงอุตสาหกรรม ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลแห่งนี้เองมีวัตถุประสงค์หลักนะครับในการที่จะ พัฒนาตัวเทคโนโลยีรีไซเคิลนะครับทั้งในระดับ lab scale นะครับแล้วก็ pilot scale นะครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการเปลี่ยนนะครับขยะของเสียที่เกิดขึ้นในประเทศไทยกว่าปีหนึ่งนะครับประมาณ ห้าสิบ ล้านตัน ให้กลายเป็นทรัพยากรทดแทนให้กับภาคอุตสาหกรรม ศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลแห่งนี้เองนะครับเราเป็นต้นแบบนะครับให้กับผู้ประกอบการได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับกระบวนการรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อจะช่วยกันนะครับในการที่จะเปลี่ยนขยะของเสียนะครับให้กลับกลายมาเป็นทรัพยากรตามหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Circular Economy นะครับแล้วก็ศูนย์แห่งนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนนะครับ Circular Economy ของประเทศนะครับวันนี้เองนะครับผมก็ได้รับหน้าที่นะครับมาพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมนะครับว่าศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลแห่งนี้นะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่จะมาช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการ และก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะมาสนับสนุนเรื่องของการศึกษาทดลองวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลยังไงบ้างนะครับ เชิญติดตามมาได้เลยนะครับครับเรียนเชิญครับ กระบวนการเบื้องต้นของเราเนี่ยก็คือจะมีการคัดแยกเบื้องต้นนะครับ แล้วก็แยกชิ้นส่วนนะครับง่ายๆนะครับ ภาษาง่ายๆ หลังจากนั้นเราจะมาแยกละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ พอสุดท้ายเนี่ยตรงนี้เองนะครับเราจะแยกนะครับได้จนกระทั่งได้เป็นแผงวงจรออกมานะครับ เป็นแผ่นวงจรนะครับ ก็เราก็พยายามจะเอาพวก ไอ ซี ต่างๆ ออกให้หมดนะครับ ถ้าตัว ไอ ซี ต่างๆเนี่ยที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่ามันมีองค์ประกอบของตัวโลหะมีค่าอะไรบ้างนะครับ เราก็จะทำการแยกก่อนเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลซึ่งตัวนี้เราทำเป็นต้นแบบเลยนะครับ แล้วก็เราทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับ เราได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรไว้ด้วยนะครับ เราเรียกเขาเครื่องนี้ว่าเครื่องคัดแยกโลหะจากซากแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
สำหรับเครื่องมือชนิดนี้ก็คือมีชื่อเรียกว่า Spiral Concentrator นะครับ เจ้าเครื่องมือชนิดนี้ใช้ในการแต่งแร่โดยอาศัยหลักการไหลของน้ำและก็อาศัยหลักการความแตกต่างของความถ่วงจำเพาะที่แตกต่างกันของแร่นะครับ ซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้ในกระบวนการแต่งแร่ทรายแก้ว จะมีลักษณะการไหลของแร่ผสมกับน้ำในรางที่มีลักษณะเป็นเกลียวนะครับ เมื่อไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำในรางชั้นล่างสุดแล้ว แร่จะแบ่งแยกออกเป็นสามชั้น โดยโซนในสุดจะเป็นแร่ที่มีความถ่วงจำเพาะสูง โซนตรงกลางจะเป็นแร่ที่มีความถ่วงจำเพาะต่ำลงมา ซึ่งก็คือแร่ทรายแก้วที่เราต้องการนั่นเอง
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่อาคารบำบัดน้ำเสียนะครับที่เกิดขึ้นจากกระบวนการโลหะวิทยาสารละลายนะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งนะครับของกระบวนการรีไซเคิลนะครับคือความพิเศษนะครับของตัวกระบวนการนี้เองนะครับเราสามารถบำบัดนะครับตัวโลหะที่อยู่ในตัวน้ำเสียนะครับได้สูงสุดนะครับคือหกชนิดนะครับและที่สำคัญที่พิเศษเลยนะครับคือเราสามารถบำบัดนะครับตัวไซยาไนด์นะครับที่ใช้ในกระบวนการลอกทองนะครับที่อยู่ในตัว ของเสียนะครับตรงนี้นะครับเป็นระบบบำบัดอากาศเสียนะครับที่เกิดขึ้นจากกระบวนการรีไซเคิลนะครับเรามีสองระบบนะครับก็คือระบบบำบัดอากาศเสียนะครับที่เกิดขึ้นจากกระบวนการโลหะวิทยาสารละลายความพิเศษของระบบนี้เองนะครับเราสามารถบำบัด NOx นะครับที่เกิดขึ้นจากกระบวนการรีไซเคิลได้นะครับโดยใช้เราใช้ตัว chiller นะครับแล้วก็ตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับในการเปลี่ยนตัว NOx นะครับให้แปลกลายเป็นกรดไนตริกนะครับแล้วเอากรดไนตริกเองนะครับกลับไปใช้ในกระบวนการนะครับบำบัดน้ำเสียอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะเดียวกันนะครับในกระบวนการทางด้านความร้อนนะครับเรามีตัว black filter นะครับแล้วตัว wet scrubber นะครับในการที่จะบำบัดมลพิษทางอากาศที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนะครับครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อาคารโลหะวิทยาสารละลายนะครับอาคารตรงนี้นะครับก็คือเป็นอาคารที่รองรับกระบวนการรีไซเคิลนะครับด้านโลหะวิทยาสารละลายตรงนี้เรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับรองรับครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการนะครับเราแบ่งเป็นสองด้านนะครับก็คือกระบวนการทางด้านกรดกระบวนการทางด้านด่างตัวถังนะครับแล้วก็ท่อทั้งหมดนะครับที่เราใช้นะครับเป็นสแตนเลสนะครับเกรด สามหนึ่งหก แอล นะครับซึ่งทนกรดทนด่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการของเราหรือเครื่องจักรอุปกรณ์ของเราเนี่ยสามารถที่จะรีไซเคิลนะครับตัว waste นะครับที่มีองค์ประกอบที่หลากหลายได้ครบวงจรทั้งหมดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อาคารโลหะวิทยาความร้อนนะครับหรือ Pyrometallurgy Building นะครับอาคารตรงนี้นะครับเราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่เป็นพวกเตาหลอมเตาถลุงนะครับที่จะมารองรับการรีไซเคิลนะครับขยะหรือของเสียนะครับที่มีองค์ประกอบของตัวโลหะหรือสารประกอบโลหะที่ต้องใช้กระบวนการทางด้านความร้อนนะครับเตาตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับเป็นเตานะครับระดับ Pilot นะครับ Submerged Arc Furnace นะครับเตาตัวนี้เองนี่ครับสามารถทำอุณหภูมินะครับได้สูงถึงนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย องศานะครับถ้าเราใส่พวกคาร์บอนต่างๆเข้าไปนะครับเราสามารถทำอุณหภูมิได้ถึง สองพัน องศาเซลเซียสนะครับตัวนี้เตาเนี่ยจะเป็นตัวเตา rotary kiln นะครับตัวนี้เราสามารถที่จะทำหน้าที่ได้สองอย่างนะครับถ้าเรามีกากของเสียนะครับที่มี น้ำเป็นองค์ประกอบนะครับหรือพูดง่ายๆว่ากากของเสียที่ยังเปียกอยู่นะครับเราสามารถเข้าสู่กระบวนการ ใช้ทางด้านความร้อนนะครับเพื่อจะทำให้มันแห้งขึ้นนะครับตัวนี้สามารถทำอุณหภูมินะครับได้ หนึ่งพันห้าสิบ องศานะครับหน้าที่ที่สองของมันนะครับเราสามารถเปลี่ยนเฟสนะครับของของเสียได้นะครับยกตัวอย่างเช่นซิงค์คาร์บอเนตนะครับเราสามารถเปลี่ยนฟอร์มให้มันเป็นตัวซิงค์ออกไซด์ได้นะครับด้วยกระบวนการทางด้านความร้อนตรงนี้นะครับทางศูนย์เองนะครับเรามีตัวเตานะครับที่เราเรียกว่า induction นะครับไซส์ตัวนี้จะเป็นไซส์ตัวขนาด Pilot Scale นะครับตัวนี้เหมาะสำหรับการหลอมนะครับหรือตัวถลุงเป็นพวกทองแดงนะครับเตานี้สามารถทำอุณหภูมิได้ หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียสถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่อาคารห้องปฏิบัติการวิเคราะห์และตรวจสอบนะครับอาคารแห่งนี้นะครับสำคัญมากนะครับต่อกระบวนการในการพัฒนาเทคโนโลยีตัวรีไซเคิลนะครับและอาคารแห่งนี้เองนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือในการวิเคราะห์และตรวจสอบนะครับได้ตั้งแต่ระดับเปอร์เซ็นต์นะครับจนกระทั่งหนึ่งในพันล้านส่วนนะครับ
สำหรับเครื่องนี้คือเครื่อง X-ray Diffractometer หรือเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ ดี นะคะ เครื่องนี้มีไว้สำหรับวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุในลักษณะทางกายภาพที่สามารถออกมาในลักษณะเป็นเฟสในตัวอย่างรีไซเคิลหรือทางตัวอย่างแร่ค่ะสำหรับเครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง X-ray Fluorescence หรือเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับหาองค์ประกอบของธาตุทางเคมีในตัวอย่างรีไซเคิลและตัวอย่างแร่ต่างๆ ตั้งแต่เปอร์เซ็นต์จนถึงระดับ พี พี เอ็ม สามารถวิเคราะห์ได้ระดับ องค์ประกอบของธาตุที่เป็นออกไซด์และ element การวิเคราะห์สามารถวิเคราะห์ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า ตัวอย่างต่อครั้ง วิเคราะห์ด้วยเครื่อง เอ็กซ์ อาร์ เอฟ จะสามารถแปลผลออกมาในลักษณะเป็น peak ต่างๆของธาตุที่ปรากฏออกมา มาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของธาตุต่างๆ ค่ะสำหรับเครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง Inductive Coupled Plasma หรือ ไอ ซี พี เป็นเครื่องที่วิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี ในตัวอย่างโลหะมีค่าและแร่ต่างๆ ที่มีความเข้มข้นที่มีปริมาณน้อยในระดับตั้งแต่ พี พี เอ็ม จนถึง พี พี บี ค่ะ เครื่องนี้เรียกว่าเครื่องสกัดไซยาไนด์นะคะ เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับวิเคราะห์หาปริมาณไซยาไนด์ทั้งหมดที่มีในตัวอย่างสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่นตัวอย่างดินและตัวอย่างน้ำ ซึ่งเราจะนำไปวิเคราะห์ด้วยเครื่องไอออนโครมาโตกราฟีหรือเครื่อง ไอ ซี อีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับเครื่องนี้เรียกว่าเครื่องไอออนโครมาโตกราฟีนะคะ หรือเครื่อง ไอ ซี เป็นเครื่องที่วิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุในลักษณะที่เป็นไอออนประจุลบและประจุบวก สามารถวิเคราะห์ในตัวอย่างสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่นตัวอย่างน้ำและตัวอย่างดิน เครื่องนี้เรียกว่าเครื่อง Atomic Absorption Spectrophotometer หรือเครื่อง เอ เอ เอส เป็นเครื่องที่วิเคราะห์ธาตุปริมาณน้อยในตัวอย่างในระดับมิลลิกรัม per ลิตร หรือ พี พี เอ็ม และจนถึงระดับเปอร์เซ็นต์
ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราได้ไปเยี่ยมชมนะครับอาคารทั้งสี่อาคารนะครับแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียระบบบำบัดอากาศของศูนย์วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิลกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับจะเห็นได้ว่าเรามีเครื่องจักรอุปกรณ์นะครับทั้งในระดับ lab scale และในระดับ pilot scale ที่พร้อมนะครับที่จะให้บริการนะครับกับผู้ประกอบการที่สนใจที่จะมาทำความร่วมมือกับทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับที่จะมาร่วมกันพัฒนาตัวเทคโนโลยีรีไซเคิลหรือจะมารับบริการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีรีไซเคิลกับทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ก็ได้นะครับ ปัจจุบันนะครับต้องนำเรียนว่ากรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เรามีเทคโนโลยีรีไซเคิลที่ผ่านการพิสูจน์ความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วกว่า เจ็ดสิบ ชนิดนะครับก็พร้อมที่จะให้บริการนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการถ้าผู้ประกอบการนะครับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาที่กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ได้เลยนะครับกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ยินดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการและร่วมขับเคลื่อนในการที่จะเปลี่ยนขยะหรือของเสียเนี่ยให้กับกลายเป็นทรัพยากรที่สำคัญให้กับประเทศต่อไปนะครับขอบคุณครับ